ครับได้บุญใหญ่กันในครั้งนี้อย่างทั่วถึงกับครอบครัวเมืองนาคินและครอบครัวแสงผาลาในพิธีอุปสมบทนาคณัฐพล หรือกล้า เมืองนาคินและนาคปัญญาหรือยอดแสงผาลาซึ่งในขณะนี้ได้เป็นพระภิกษุไปเรียบร้อยแล้ว2 รูปในบวรพระพุทธศาสนาณวัดเทพมงคลทองตำบลแม่วงอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ 9 เมษายน 2566 ที่ผ่านมาคุณแม่สายหยุดหรือคุณแม่นางเมืองนาคินและคุณแม่โสมหรือคุณแม่แมวแสงผาลาได้ร่วมกันจัดพิธีอุปสมบทนาคณัฐพงศ์หรือกล้าเมืองนาคินและนาคปัญญาหรือยอดแสงผาลาขึ้นในเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 9 เมษายน 2566 ณ ที่วัดเทพมงคลทองตำบลแม่วงอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อที่จะศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและปฏิบัติธรรมะเพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดาและเพื่อช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นตลอดไปโดยมีญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงได้มาแสดงความยินดีและขออนุโมทนาบุญกุศลที่ทางเจ้าภาพได้สร้างพระขึ้นมาในบวรพระพุทธศาสนาขึ้นมาอีก2 รูป รวมทั้งญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงมาร่วมกันเป็นแม่ครัวทำอาหารคาวหวานเลี้ยงแขกที่มาในงาน และมาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างคับคั่ง โดยเริ่มจากวันที่ 9 เมษายน 2566 ไปรับนาคที่วัดคลองน้ำโจรตำบลแม่วงอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์มาทำพิธีการต่างๆณที่บ้านเลขที่ 116/1 หมู่ที่ 9 ตำบลแม่วงอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์เพื่อทำพิธีปลงผมนาค และพิธีขอขมาญาติผู้ใหญ่ที่นับถือ
กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมใด ที่ข้าพเจ้า เคยสบประมาท พลาดพลั้ง ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี โปรดจง อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ในคราว บรรพชา นี้ด้วยเถิด
อาบน้ำนาค
ตั้งใจเอาให้ดีนะครับ วันนี้ก็พ่อแม่ตั้งใจมา 20 ปีหรือว่าบวช 20 ปีกว่าจะถึงวันนี้นะครับ
เทศสอนนาคก่อนที่นาคจะบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์
พระก็คงเรียกว่าบวชที่แปลว่าเว้นขาดละขาดเหมือนกันทั้งนั้น
และเชิญญาติพี่น้องร่วมรับประทานอาหารในเวลาต่อมา และในเวลาประมาณ 13 นาฬิกา ญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงร่วมกันแห่นาคณัฐพงษ์ เมืองนาคิน และนาคปัญญาแสงผาลาเข้าสู่พัทธสีมาวัดเทพมงคลทอง ตำบลแม่วง อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อทำการอุปสมบท กรรมใดที่ผู้อุปสมบทได้ล่วงเกินท่านด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทั้งที่เจตนาและไม่ได้เจตนา ทั้งที่รู้ก็ดีและไม่รู้ก็ดี โปรดได้อโหสิกรรมให้กับผู้อุปสมบทนี้ด้วยเทอญ การบวชพระเป็นการปฏิบัติที่สืบเนื่องมาจากความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ของพุทธศาสนิกชนตามประเพณีปฏิบัติมา โดยถือว่าเมื่อเกิดมาเป็นชายไทย มีอายุครบบวชได้ต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ ถึงจะเข้าพิธีอุปสมบทหรือบวชพระได้ และมักจะได้ยินกันว่าบวชเพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดา แต่ถ้ามองให้ลึกซึ้งลงไปอีก การบวชนั้นเพื่อเป็นการเรียนรู้และปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การบวชถือว่าเป็นการอบรมบ่มนิสัยให้ดี มีศีลธรรม อีกทั้งได้มีโอกาสเรียนรู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และฝึกฝนอบรม จิตใจของตัวเอง แม้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆ ก็สามารถค้นหาแหล่งความสุขที่แท้จริงได้ การบวชถือว่าเป็นประเพณีที่จำเป็นสำหรับลูกผู้ชายไทยที่นับถือศาสนาพุทธกันทุกคน ลพบุรีทีวี 4.0 ขออนุโมทนาบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยคนนะครับ และขอขอบคุณท่านเจ้าภาพและแม่ครัวที่ให้การต้อนรับลพบุรีทีวีอย่างประทับใจ และไว้วางใจให้ลพบุรีทีวี 4.0 บันทึกวิดีโอและบันทึกรูปภาพในงานพิธีของท่าน และที่ลืมไม่ได้ท่านเจ้าของมะม่วงที่เอามะม่วงมันๆมาให้กินกัน ภาพข่าวสุรเดชแก้วไพรบรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี 4.0 ณเดชน์ลพบุรีทีวี 4.0 รายงาน
ดับระทมด้วยพระธรรม
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ ออกอากาศทางช่องหนึ่งลพบุรี เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นละ
ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นแหละเฮ้